สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ พี พี Apple Shop สำหรับวันนี้เราจะมาพบกับสินค้า Premium Product Hoco เป็นแบตเตอรี่สำรองขนาด สามหมื่น มิลลิแอมป์มาในชื่อรุ่นซีรีส์ บี ยี่สิบสี่ หรือว่า บี ยี่สิบสี่ นั่นเอง สำหรับแบตเตอรี่ความจุ สามหมื่น มิลลิแอมป์รุ่นนี้นะครับ จะมาพร้อมกันทั้งหมด สอง สี นั่นก็คือสีดำและสีขาว และนี่ก็คือแพ็กเกจของสีดำนะครับ และนี่ก็คือแพ็กเกจของสีขาวนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งสองสีจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์คุณภาพสูงเป็น premium product จาก Hoco Technology มาพร้อมกับหน้าจอ LCD สามารถบอกสถานะความจุของแบตได้ เดี๋ยวเราจะทำการ Open Box ให้ดูทั้งสองสีเลยนะครับ ทั้งสีขาวและก็สีดำ ส่งตรงจาก Hoco Technology นะครับ แบตเตอรี่ สามหมื่น มิลลิแอมป์รุ่นนี้นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยตรงจาก พี พี Apple Shop ฉะนั้นจะได้รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มครับ และอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ จะมีสายไมโคร ยู เอส บี สีขาวให้ หนึ่ง เส้น ทั้งสีขาวและสีดำนะครับ แถม หนึ่ง เส้นเช่นกันมาถึงในส่วนของตัวแบตเตอรี่ บี ยี่สิบสี่ กันบ้างครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูสีดำกันก่อน อันดับต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวสีขาวนะครับ รุ่น บี ยี่สิบสี่ นี้ทำออกมา สอง สีนั่นก็คือสีดำและสีขาวตัวนี้ครับ และที่โดดเด่นมากที่สุดไม่ควรมองข้ามแบตรุ่น บี ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ สามารถจ่ายไฟ Output ได้ สาม ช่องพร้อมกัน ยู เอส บี หนึ่ง จ่ายไฟขนาด หนึ่ง แอมป์ ยู เอส บี สอง จ่ายไฟขนาด สอง แอมป์ และ ยู เอส บี สาม จ่ายไฟขนาด สอง แอมป์ครับ ปุ่ม Power ทางด้านข้างสามารถกดเพื่อเช็คสถานะไฟหน้าจอ แอล ซี ดี ได้ วัสดุทำจาก เอ บี เอส ผสมพลาสติกคุณภาพสูง มีน้ำหนักเพียง สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้น เคลือบสีแบบกันรอยกันกระแทกนะครับ บริเวณด้านหลังจะบอกถึงคุณสมบัติต่างๆของตัวแบตเตอรี่ และเคลือบสีกันรอยเช่นกันครับ เอานะครับ สำหรับของแท้จะต้องมีสติ๊กเกอร์ พี พี Apple Shop ติดอยู่ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มเท่านั้นครับ ของแท้ต้อง พี พี เท่านั้น สำหรับใครนะครับที่ยังเลือกไม่ถูกนะครับว่าต้องการสีขาวหรือสีดำ เดี๋ยวเราจะทำการเทียบให้ดูแบบใกล้ๆครับ สังเกตบนตัวเครื่องนะครับ เมื่อแอดมินจับแล้วเนี่ยจะไม่มีรอยนิ้วมือเลยแหละครับ เนื่องจากตัวเครื่องทำจากวัสดุ พี ซี ผสม เอ บี เอส คุณภาพสูง และที่สำคัญเลยคือเคลือบสีแบบพิเศษครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดบนหน้าจอ แอล ซี ดี กันครับ จะมีการแสดงสถานะไฟแบตเตอรี่ ศูนย์ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการแสดงสถานะ Input และ Output เพื่อบอกให้เราได้รู้ว่าเราจ่ายไฟเข้าหรือจ่ายไฟออกอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอ แอล ซี ดี ด้านในกันครับ ได้รับเครื่องแล้วแกะสติกเกอร์ออกก่อนนะครับ กดปุ่ม Power หนึ่งครั้ง ไฟสถานะจะแสดงขึ้นมาครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเทียบขนาดกันให้ดูชัดๆกับสมาร์ทโฟนยอดนิยมนะครับ iPhone หก Plus สำหรับตัวเครื่องแบตเตอรี่ บี ยี่สิบสี่ รุ่นนี้จะมีขนาด สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร คูณ สิบจุดห้า เซนติเมตร และมีความหนาเพียง สอง เซนติเมตรเท่านั้นครับ ต่อไปเราจะเทียบกับตัว Samsung กันบ้างครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถจ่ายไฟออกไปยังสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ Player กล้อง digital camera นะครับ บลูทูธ และเครื่องเล่นเกม player ได้ทั้งหมดครับ สำหรับใครนะครับที่มี gadget การใช้งานเยอะแยะมากมายนะครับ และต้องการขุมพลังระดับสูงเป็นแบบพรีเมียมนะครับ ต้อง บี ยี่สิบสี่ รุ่นนี้เท่านั้นครับ สามหมื่น มิลลิแอมป์ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสามารถรับชมรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี พี แอปเปิลช็อป ดอท คอม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ